ยูโรพี่ชวนไปแล้วยูโรไม่รับจดพี่พี่ก็เดือดมือนี่
มันไม่ขึ้นอ่ะ
พี่จดไปแล้ว เฮ้ยน้องน้องเต้นด้วย มันน่ารักอย่างงี้วะ
ลงน้ำ
เฮ้ยเฮียเฮ้ยสัตว์
ทำไมชอบรังแกหมาวะ
กดคลิกซ้ายขวาซ้ายก็รู้
เมื่อกี้
ดูหมาดิ เฮ้ย เฮ้ย
หมูกูแล้วคิดถึง
บ้ารู้จักเปล่าไปดูซิมบ้ายัดหมาเข้าปืนใหญ่พร้อมยิง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโตอันเนี้ยอันเนี้ย มันติดอยู่ตรงโขดหินอะทุกคน
ไหนอะ
อยู่หลังโขดหินอะใช่อยู่อยู่ดาวมาใต้ท้องเรือพวกกูอะน่ะนั่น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 ติดอยู่นู่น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 
เออมันแล้วมันไปเกยตรงหินวะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เสร็จกูมึงเสร็จกูมึง
เฮ้ยอย่าอ่ะ
อ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
เอ็มที่ต้องทางเรือก่อน Holy
เชี่ย เฮ้ย
เฮ้ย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  จะทำได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยบูมอีกบูม
เฮ้ยมันไม่ได้แล้ว ทุกอย่าง
ไอ้เหี้ยเข้ามา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แล้วเราก็มาโดยที่ไม่เจออะไรได้ยังไงวะ
เออว่ะ ฮัลโหล พวกมึงควรภูมิใจนะกูกูเปิดเผยหน้าตาตัวเองละตั้งแต่กูไม่เคยเปิดเผยให้ใครเห็น
เฮ้ยโซโล่เกิน โซโล่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำได้ไงวะ ไฟไฟไฟดีใจไหมได้เห็นหน้าตาคนหล่อแล้วพี่ ใจเพื่อน
ตัวละครกูโคตรเท่ไอ้ฟ้า
อะไรวะ ไฟ เย้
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 เย้ พี่ไฟเคยเห็นหลวงปู่เข้มไหมพี่
ไหน
มองขวาพี่ดิ เออลืมบอกบอกเลยได้ไหมครับทำไมนั่งแล้วไฟไม่ไหม้ครับผม
ดูเป็นตัวอย่าง
ไหน
นั่นเป็นไง
โอ้เมื่อกี้นั่งไอ้เหี้ยคนนี้นอนเลย
มือดิเนี่ยลูกศิษย์คนแรก กล่องนี้ไหม
ไฟเข้าใจหรือเปล่า
ทางเอ่อทางการได้เอ่อมีการมาบอกว่าก็จินสามะอ่าอาริกาโตชิงชงใช้อ่าอาซุกาเรียกอ่านีฮาวสวัสดีบ้านไหนข้ามไหใจโจ คือโตโจโซโนโจชงเวทอิงเหาลิงเปียง
ไฟรับอยู่ตัวโขงด้วยด้วยดิพี่พูดดิ
มีพี่ผีอยู่ข้างหลังอะ
เฮ้ยไม่ไหวแล้วกลัวอะไรมันร้องนักหนาหยุดร้อง
เดี๋ยวหมูตอมใจตายนะเว้ย
ไม่ไหวแล้วอะ
เย็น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 
เราต้องเลี้ยง
จะดำน้ำของกูสักรอบไป ไม่มีเสียงอะ
เนี่ยกูกำลังทอดเพื่อนมึงอยู่
ไหนไหนพี่ไฟทอดใครอยู่วะ
อ๋อไอ้เหี้ยอยู่
ทอดเพื่อนกูทอดเพื่อนมึงอยู่กูทอดเพื่อนมึงอยู่ทำตัวดีๆไม่นั้นมึงตายแน่
นี่ดู เห็นไหมถ้ามึงยังไม่หยุดร้องมึงจะกลายเป็นเอ้ยกูไม่ไหวแล้วอ่ะ
เย็นเย็น
ไปเอาไปมึงกูฝากหาหมูตัวใหม่ด้วยเฮีย
ไม่โคตรแสนเลยนะ
หมูตัวเองเลย
ลืมไปมันมีจำนวนจำกัดนี่หว่า
ช่างแม่งหมูเหอะไอ้เหี้ยไปหาใหม่ก็ได้
ได้เราไม่มีลูกเรือไปด้วย
เงินฟรีเงินฟรีเงินเก็บเลยโอ้ยเสียงอะไร
ไปหาหมูดิเฮ้ย
เสียงหมูร้องไอ้เพื่อนเฮ้ยเกมเกม
เหี้ยมันหายไปไหนวะ
เฮ้ย
ไหนคนวะ
หรือว่าไม่ใช่คุณ
เอาไม่ใช่คนนี่หว่า
กระดูกกระดูก
ไม่ใช่คนไม่ใช่คนมอนมอน
อุ้ยแต่เรามีกล่องสมบัติด้วยตรงเนี้ย
มันมีกอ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 แล้วมันวิ่งเร็วมาก
เฮ้ยเจอหมูเจอหมูเจอหมู
มันมีกอแล้วมันวิ่งเร็วมาก
แมวแมว
ปลาไหลไฟฟ้าปลาไหลไฟฟ้ามันกัด
ตัวถอยมาตัวตัวถอยถอยกูจะโยนระเบิดปิ้ว
อยู่เลยอยู่เลย
อุ้ยระเบิด
ไอ้เหี้ย
ที่นั่นตื่นแล้วทุกคนที่นั่นตื่นแล้วอะไรวะไอ้
เฮ้ยเอามึงเหรอปูยักษ์เหรอปูยักษ์เหรอ
โรตุยโรตุยหลังมันอยู่เลย
ทำไมไฟเป็นคนอย่างนี้วะ
ว่าตอนนี้พี่ไฟอยู่ในโกอยู่เมโว
ยายาซู
ดูดิ เป็นพ่อแม่เข้ามาเขารู้ได้ยินลูกตะโกนบ้า
เออว่ะ
เป็นกูแม่แบบเบี้ยโคตรใจสลายเป็นเลยเข้ามาในห้องลูกตะโกนบ้าน
อันนี้มันทำยังไงหรอ
ทางเราได้เจม
กันตีไง
เฮียได้เลยใช่ใช่เหรออยู่
แต่ก็ได้อะ
ใช่พี่ใช่พี่
ได้ได้ได้
มันได้ใช่ไหม
ตีตีไปเรื่อย
จะแตกก็จะแตกก็เห็นไหมมึงยิงกูตอนนี้กูตายอ่ะ
เอ่อฮัลโหลฮัลโหล
เราจะช่วยแต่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 
ฮัลโหล
โอ้โอ้ what the fuck ปล่อยไว้เลยสิเสียงใครตาย
หมูราคาขึ้นพี่ตกปลาสักนิดแม่
อ่ามี
ถ้าถ้า
ไม่รู้แล้วหมูมันหมูมันเกิดได้ไงวะก่อนอย่างนี้
มีคนเอามาปล่อยนะ
จริงเหรอบูม
น่าจะใช่นะ
ทำไมเขาต้องใจร้ายกับน้องหมูอะไร
เขาคงไม่ได้รักมัน
จีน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 
ตาย
เตอเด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 อ
จากซุ้มไอกะแล้วเมื่อไรจะได้ถึงตู้ไอกะสักที
เฮ้ย
เดี๋ยวกูขุดได้ระเบิดอ่ะเนี่ย
เฮ้ย
ระเบิดระเบิดเหรอ
แล้วพี่ยิงแล้วมันจะระเบิดไหม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลองดูลองดูลองดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อยัง
กูไม่เอาละปลาตัวไหม
มึงกบทำไมอ่ะ
เอาเดี๋ยวมีคนยิงไง
เอามันขึ้นมา
กบก่อนกบก่อนเดี๋ยวมีคนยิง
เอามันขึ้นมาเอามันขึ้นมาเอ้ยมึงทุบมันก็ระเบิดหรอก
มันจะระเบิดได้ยังไงอ่ะ
ไหนตัวดูทำให้ดูซิว่ามันจะระเบิดยังไง
อันนั้นอันนั้นไม่ใช่สมบัติอันนั้นไม่ใช่สมบัติคุณผิดกล่อง
อันนี้คืออะไร
พิกสโคปพิกสโคป
เนี่ยระเบิดนี่เอาขายได้ไหม
พิกสโคป
ระเบิดนี่ขายได้ไหม
น่าจะขายได้น่าจะขายได้พี่
เฮ้ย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 
กูไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบูมบูม
เฮ้ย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 เรือมันไปเอง
ไอ้ควายใครมันเล่นปืนไอ้สัตว์
อยู่นี่นะ
โอ้ยโอ้ยปวดหลังโอ้ บิ๊กมัม
บิ๊กมัมเลขหก
แป๊บนึงเอาเพื่อนกูหน่อย
เฮ้ยมา เฮ้ยใหญ่แรงเฮ้ยแรงแย่แรง อันโตเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าเราสะดุดลื่นล้มลงไปจะเป็นยังไง
ไม่รู้
อันโตต้องทดสอบไปแล้ว
ได้เลย
อืมอืมอืม
หาอะไรเล่นก่อน
เนี่ยเป็นไงลองดิ นี่ไงตกปลาระยะแบบนี่ไง อืม
พี่
ที่ว่าเราทำได้ว่ะ
นี่พี่ตบตบตรงนี้กว่า
อ๋อตรงนั้นดีกว่าใช่
เขาจุดพลุทำไมวันนี้วันนี้เป็นวันอะไรอ่ะ
เขาจุดพลุอะไรวะ
ไม่รู้บ้านเขาจุดพลุเลยไม่รู้อ่ะ
บ้านมึงนะ
มึงก็ลองถามดูดิมึงจะจุดหาพ่อมึงเหรอ
เนี่ยเนี่ยลองฟังเสียงดูมันจะแบบ
เฮ้ยใครขายกล่องเปล่าไปยังเอากล่องเปล่ากลับมาด้วย
นี่ผมเดินตรงเนี่ยแต่มันเซเองอ่ะ
ก็พร้อมกระโดด
เออเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮีย
เฮ้ยปีนขึ้นไม่ได้วะโอ้โหเกนชินยังปีนได้เลยตรงเนี้ยเฮ้ยขอเสาจ้งหลีหน่อยเฮ้ยขอชนะ
แย่ไรเด่นต้องมาแล้ว
เออเดี๋ยวว่าแย่ดีวะกูจะตัดใจจากซีสาม
เอาแย่ไปทำไมอ่ะ
น่ารักไงอาระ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 ไปเหมือนเหมือนแย่ไหม
เหมือนอยู่เหมือนอยู่
ไม่ไปโจมตีมัน
ออกมาล่อเราแล้วดีกว่า
มาหาเรา
สีม่วงไอ้เหี้ยสีดำ
ยิงยิงเม็กคาเม็กคาเม็ก
อุ้ย
โอ้โหตัวจริง
จนวาร์ปงี้วะ
ตัวจริงตัวจริงอะไรปิงเยอะ
ตัวไหนปิงเยอะวาร์ปได้
ทำไมเรือคว่ำวะ
เย็นเย็นเย็น
โอ้โหโอ้โหทำไมเรือมันอยู่วะ
โอ้เชี่ยเขาโอ้ตัวอะไรไม่รู้
ไปถ่ายรูปให้ดูหน่อยได้ไหมเป็นยังไงอยากเห็นนะ
มันหายไปไหนแล้วอ่ะ
เออบางทีทำไมรู้สึกอยู่ข้างใต้แล้วมันดูสงบสุขจังวะ
ทำไมน้ำลดอ่ะแค่จัง
ทำไมน้ำมันเพิ่มเร็วจังวะ
น้ำมันลดนะ
ด้านหลังมีรูด้านหลังอีกรูนึง
รู้สึกอยู่ข้างล่างแล้วรู้สึกอุ่นมากเลย
รูเดียวนะเว้ยบูม
ด้านหลังนี่ไงนี่อีกรูนึง กูอะ
เออเสียงมันมันทำให้นี่จริงๆ
ทำไมมันไม่หมดสักทีวะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเราไม่ตีกองต่อแล้วอ่ะ
ใครการหายใจพี่
พี่ชิวเลยพี่แค่รู้สึกว่ามันมีแบบเหมือนอะไรส้มๆอยู่ตรงจอ
ตามว่าแหละอันนี้คือสองคนสอง What the fuck ใครจะทำอะไรวะ
โอ้ไหนไหนประวัติศาสตร์ต่อต่อต่อ
ตำนานมาถูกเล่าขานมาอย่างยาวนานเลยพี่พี่เคยดูเรื่อง The Meg ไหมคือมันมีมันมีภาคหนึ่งที่มันไปล่าฉลามพี่มันขับรถซิ่งกับฉลาม
ไม่ขอเพลงตื่นเต้นกว่านี้หน่อยให้มันเข้ากับธีม
ไอ้เหมือนบ้าคือเหมือนบ้าเด็กมัธยมศึกษาเลยเหี้ย
โทษทีโทษที
อุ้ยน่าเศร้าจังเลย มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
วินดีเซลเขาเขาขับรถชนแม็กพี่แม็กตาย
ชื่อทำได้ยังไง
แม็กตายในขณะที่วินดีเซลกำลังขับรถชนทะลุปากของเดอะแม็กเลยพี่
อย่างนั้นเลยเคยเห็นไหมเคยเห็นไหมเป็นไง
มึงอยากหน้าได้ไงวะ
ล้มแล้วเสา
อ๋อพังพังแล้ว
เรือที่อยู่ในประวัติศาสตร์เหมือนเรือของเราอยู่ตอนนี้ไหม
ขายพี่ขายเลย
แล้วเรื่องราวเป็นยังไงต่อเหรอ
จากนั้นพี่หลังวินดีเซลได้ขับรถชนใจเย็นขับรถชนเดอะแม็กตายคนที่มารับบทเป็นเดอะแม็กต่อก็คือเดเวย์จอห์นสันพี่
เหมือนเหมือนฉากนั้นอะ Going Merry
เออว่ะ
Going Merry
ไอ้เหี้ย
Going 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 Deja Vu เชี่ยไม่โคตรเศร้าเลยสารแล้วเล่นเพลงกันได้เข้ามากกูเล่นด้วย
เรือเราพังแล้ว
เราช่วยกด F เพื่อ respect ให้กับเรือ Going Merry ของเราด้วย End credit ขึ้น
กำกับโดย
อย่าหยุด อย่าหยุดทุกคน
ไปแล้ว Going Merry เรานั้น
Going Merry
เหลือแต่ซากเรือที่ลมเขาว่ากันว่าดวงวิญญาณนั้นจะไปสู่สวง